สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำผักดอง วันนี้จะใช้สปิดโคน สปิดโคนก็ จะเหมือนกะหล่ำบ้านเรา นี่วิผ่าไปแล้วซีกหนึ่ง แล้วก็ต้นหอม เกลือเม็ด ถ้าไม่มีเกลือเม็ดก็ใช้เกลือป่น แล้วก็ชูรส ข้าวเหนียว อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำแช่ข้าว จะใช้น้ำ แช่ข้าวเหนียวก็ได้ หรือน้ำล้างข้าวสวยเราก็ได้ ก่อนอื่นก็ล้างต้นหอมก่อน ถ้าเขาใหญ่ไปแล้วก็ผ่ากลาง แล้วก็หั่น นี่ วิจะใส่แค่ให้เขามีรสหอมไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าเราชอบต้นหอมเยอะเราก็ใส่เยอะ วิจะใส่นิดเดียว ใส่ตะกร้าไว้ก่อน เอาใส่ตะกร้าแบบนี้ไว้ มาหั่นผักล้าง ตรงใจกลางเขานี่จะแข็ง นี่เราไม่เอาแข็ง ล้างน้ำเลยสักสองน้ำ อันไหนที่ เขาติดกันเกาะกันอยู่ แล้วก็แกะออก ไม่ให้เขาซ้อนกัน ผักก็ล้างเสร็จแล้ว วิจะมาทุบผัก ที่เขาแข็ง เขาก็จะอ่อน แบบนี้ เวลาเราดอง เกลือและส่วนผสมจะได้เข้าข้างใน ล้างผักเตรียมเสร็จแล้ว กะละมังวิเล็กไปหน่อย วิก็จะแบ่งใส่ตะกร้าไว้ กะว่าเกลือ ช้อนหนึ่ง ข้าวเหนียวปั้นเล็กๆ ถ้าใครมีข้าวสวยก็ใส่ข้าวสวย ชูรส บิ๊กก็จะคั้นผัก กับส่วนผสมให้เข้ากัน ให้ผักของเรายุบ ก็จะใช้เวลาหน่อย เอาผักที่เหลือเติมไปเรื่อยๆ ผักวิก็เข้าได้ที่ละ เอาน้ำข้าวใส่เลย ก่อนที่จะใส่ก็คนก่อน เอาน้ำข้าวเทใส่แล้วก็คน กรอบหนึ่ง เอาช้อนมาชิมดูว่าน้ำเขาอร่อยยัง เค็มพอไหม เค็มพอละ เอาใส่กระป๋องเลย กดให้เขาลงไป อีกสามวัน ก็กินได้เขาก็จะเปรี้ยวพอดี อากาศช่วงนี้หนาวก็จะใช้เวลานาน หน่อยหนึ่ง กดลงไปให้น้ำเข้าท่วมผัก แล้วก็ปิดฝาไว้ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเอาไว้ห้อง ครัวธรรมดาหรือห้องที่มีอุณหภูมิอุ่นๆอีกสามวันค่อยมาดูและชิมกันว่ารสชาติเขาเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหน ผักดองก็สองวันผ่านไปเดี๋ยวมาดูเลยวันนี้วิจะชิม ผักเขาก็จะเป็นประมาณนี้สองวัน วิก็จะคนเอาข้างล่างขึ้นมา กินได้ละสองวัน ทีแรกว่าจะรอให้สักสามวันค่อยกิน คราวนี้รอไม่ไหว นึกอยากกินเอามากินเลย ก่อน ออกเปรี้ยวละ แซ่บพอดีเลย ปิดฝาเก็บไว้ วิก็จะกินกับไข่เจียว น้ำพริก ปลาแห้ง ปลาเค็มทอด นี้ล็อกดาวน์ก็จะไม่ค่อยได้ไปไหน ก็จะอยู่แต่บ้านซื้อกับข้าววนเวียนคลิปก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ